น้องอ้อยพากินพาเลาะ eat&travel สวัสดีจ้า สวัสดียามสวยๆนะจ้า มาเลาะหาหน่อไม้นะจ้าพี่น้อง ได้อุปกรณ์มาแล้วเด้จ้า มื้อนี้มาลุ้นกันนะจ้า ว่าน้องอ้อยสิได้หน่อไม้บ่นะจ้า เพิ่งตัดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะจ้า ตอนนี้มีหน่อไม้เกิดใหม่ทุกคน มีแหนงมันอยู่เด้จ้า แหนงหน่อไม้นะจ้าพี่น้อง ซุ่มนะจ้า ฝนตกจ้า พี่น้องมาเบิ่งเด้อ ป๊าด เท่านี้ ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว เอาไปต้มจืดนะจ้า ต้มจืดใส่หมู ต้มจืดหน่อไม้สดใส่หมูนะจ้าพี่น้อง อ้อยมีซี่โครงอยู่ชิ้นหนึ่งนะจ้า แล้วก็หมูสามชั้นนะจ้า จะพาพี่น้องเลาะเบิ่งกอหน่อไม้ก่อนนะจ้า โอ้ แบบหลายได้เด้จ้า ถืกฝนนะจ้า ตอนที่น้องอ้อยตัดมื้อนั้นนะ อาทิตย์หนึ่ง เป็นตาๆ มันเนี่ยละจ้า ตอนนี้นางเลยขึ้นสูงแล้ว ข้างฮิมคลองลีนะจ้า ริมห้วยนะจ้า ห้วยแห้งเลยจ้า ริมคลองลีไม่มีน้ำค่ะทุกคน อีกหน่อหนึ่งนะจ้า บังมุมไว้นะจ้า น้องอ้อยสิไปส่องเบิ่งข้างล่างนะจ้า สิเป็นตาหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้อง แบบหลายจ้า กำลังใหญ่นะจ้าพี่น้อง แหนงมันนี่ น้องอ้อยสิให้น้องเบลเนาะจ้า น้องเบลขอเอาไปแกงนะจ้า ก็สิได้ประมาณถ้วยสองถ้วยนะจ้า แต่ว่าน้องอ้อยสิต้มจืดจ้า ตัดหน่อไม้กันเลยจ้า มื้อนี้น้องอ้อยใส่มีด ใส่มีดเด้อจ้า ตัดเลยจ้า น้องอ้อยสิต้มน้ำขมมันทิ้งก่อนเนาะจ้า วันนี้ใช้มีดตัด หน่อไม้นี่แฮ่งตัดแฮ่งป่งเนาะจ้า ฝนตกนำจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง หน่อแบบใหญ่จ้า หมด หมดเนาะจ้าพี่น้อง หน่อที่สองจ้า ต้องฟ้าวมาตัดเนาะจ้า เพราะว่ายามเที่ยงบ่ายไปแดดฮ้อนจ้าพี่น้อง ตัดหน่อไม้กันจ้า ได้แล้วนะจ้าพี่น้อง สองหน่อใหญ่ๆนะจ้า หน่อที่สามจ้า มีดคมแฮงจ้ะ เรียบร้อยจ้า ต้มจืดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ น้ำอ้อยเอาส่ำนี้พอเนาะจ้ะ สามหน่อ ส่วนแหนงกับหน่อเต้ามันนะจ้ะ น้ำอ้อยสิสับให้น้องเบลเนาะจ้ะ จักสองเต้าจ้ะพี่น้อง อันนี้คือต้มจืดจ้า เมนูไทยๆ เด้จ้ะมื้อนี้ ตอนแรกก็ขึ้นเต้าเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ยาวเนาะจ้ะ แบบหลายจ้ะพี่น้อง นับรวมสิเป็นประมาณ 10 หน่อพุ้นละจ้ะ กำลังขึ้นเนาะจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีจ้ะ เต้าหน่อไม้เนาะจ้า แบบหลาย พาส้มหน่อไม้จ้ะพี่น้อง สามเต้าจ้าพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะจ้ะ คันฝนตกแลงนี่ก็สิขึ้นหลายอยู่เนาะจ้า น้ำอ้อยเอาเต้าให้น้องเบลไปแกงก่อนเนาะจ้ะ สิได้จักถ้วยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แบบฮ้อนเด้อจ้ะพี่น้อง ไคอยู่ลมมานะจ้ะ ขนาดบ่ได้ไปโคกคือเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง หน่อไม้หลังบ้านค่ะพี่น้อง แล้วก็สิแบ่งไปต้มจืดเนาะจ้า แล้วก็ให้น้องเบลจ้ะพี่น้อง น้ำอ้อยต้มจืดสามหน่อพอเนาะจ้า ปอกแล้วก็ไปต้มน้ำขมมันออกก่อนนะจ้า เฮาจั่งสิต้มใส่หมูจ้าพี่น้อง ปอกหน่อไม้กันเลยจ้า ปอกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า สามหน่อเนาะจ้า บ่ต้องต้มหลายจ้าพี่น้อง ไปล้างแล้วก็ฝานหน่อไม้กันเลยจ้า เป็นชิ้นพอดีต้มเนาะจ้า ล้างให้สะอาดขาวจั๊วะเนาะจ้า สามหน่อ น้ำอ้อยล้างหน่อไม้แล้วก็หั่นเป็นตอนเรียบร้อยแล้วนะ เป็นชิ้นพอดีต้มจืดเนาะจ้า น้ำอ้อยสิต้มน้ำขมทิ้งก่อนจ้า ได้ชามบักใหญ่เนาะจ้า หั่นกระดูกอ่อนไว้ตอนหนึ่ง แล้วก็หมูสามชั้นเนาะจ้า หมูสามชั้นจ้า พริกไทยเนาะจ้า แล้วก็รากผักชี กระเทียมเนาะจ้า อ้อยสิแกะเอาแต่กีบมันนะจ้า เอาแข็งมันออกจ้าพี่น้อง เอาหน่อไม้ลงหม้อเลยจ้า หม้อน้ำอ้อยเดือดแล้วจ้าพี่น้อง เอาเกลือใส่หม้อไปช้อนหนึ่งนะจ้า ใส่หน่อไม้ลงไปเลย ต้มน้ำทิ้ง น้ำขมทิ้งหนึ่งน้ำนะจ้าพี่น้อง แล้วเราค่อยต้มจืดหน่อไม้กันค่ะ ปิดฝาไว้จ้า ได้แล้วนะจ้า สำหรับแกงนะจ้า น้ำอ้อยถ้าให้น้องเบลมาเอานะจ้าพี่น้อง ให้น้องไปปอกเองนะจ้า จะได้สดนะจ้า แกงสดฮ้อนๆ เนาะจ้าพี่น้อง ว่าน้ำอ้อยบ่แกงจ้า เทื่อนี้น้ำอ้อยต้มจืดจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า ไปถ่าต้มจืดหน่อไม้กันนะจ้า ต้มจืดหน่อไม้ค่ะทุกคน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย